สวัสดียามเย็นค่ะนะคะ ก็เสร็จจากพาน้องเดินนะคะ ก็ นี่นะคะ ก็มาตัดหญ้านะคะ เตรียมไว้ให้กับน้องธันวานะคะ ช่วงกลางคืนช่วงดึกนะคะ กว่าน้องจะนอนเนาะนะคะ หญ้าขึ้นสวยแล้วนะคะ เพราะว่าโดนน้ำฝน นี่นะคะ น้องโคกก็จะเป็นคนดูแลนะคะ น้องธันวานะคะ จะคอยหาอาหารนะคะ แล้วก็คอยดูแลน้องนะคะ ก็ตัดทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ช่วงกลางวันถ้าว่าหญ้าไม่พอนะคะ เราก็จะตัดให้กับน้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็จะมีต้นสับปะรดนะคะ จากคะแนนที่คุณพ่อคุณแม่นะคะเมตตาป้อนเข้ามาทุกๆตะกร้านะคะ เราก็จัดซื้อนะคะ เตรียมมาให้กับคุณตาพลายแก้วแล้วก็น้องธันวานะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเสริมหญ้านะคะ ให้กับน้องด้วยเนาะนะคะ หญ้าก็เหมือนข้าวนะคะ ก็จะเป็นอาหารหลักของช้างนะคะ นี่นะคะ ก็ทุกๆวันนะคะเนาะทุกๆวันต้องเตรียมหญ้าไว้ให้น้องช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าก็ต้องให้น้องได้ทานหญ้าด้วยนะคะ แต่เช้า ช่วงกลางวันก็จะเป็นต้นสับปะรดต้นอ้อยไปนะคะ แล้วก็จะมีการไล่ผลไม้นะคะ ให้กับน้องนะคะ เพื่อเสริมอาหารให้กับน้องด้วยนะคะ แบกนะคะแบก <laughs> แล้วก็ดึกๆก็จะโยนต้นสับปะรดนะคะ ไว้ให้กับน้องด้วยนะคะ นี่นะคะ กินทีนี้ <laughs> กัดที่แรกนี่แบบมีเยอะนะ กินยอดก่อน กินยอดหญ้าก่อนนะคะ ไปต้นบอก นี่นะคะ นี่นะคะน้องโคก็นะคะ ตัดหญ้าต่อนะคะ ก็จะเตรียมไว้ให้น้องนะคะ ฝากทุกท่านแวะเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องช้างด้วยนะคะหนุ่มน้อยธันวานะคะ หลังจากที่ออกเดินเสร็จนะคะ กิจกรรมนะคะ <laughs> ช่วงพักผ่อนเนาะนะคะ ทุกๆวัน เตรียมไว้ให้เขาด้วยนะคะ ก่อนนอนนะคะ ก็มีตัดเพิ่มเติมนะคะ ไว้ให้กับน้องอีกนะคะ แล้วก็จะมีต้นสับปะรดนะคะ ไว้ให้น้องด้วย นี่นะคะ เป้าหมายมีไว้พุ่งกินนะคะ หนุ่มน้อยธันวา <laughs> ดู นี่หญ้าเยอะนะคะ เขาจะกินยอดหญ้าก่อนนะคะ พอหญ้าเริ่มหมดนะคะ พอหญ้าเริ่มหมดนี่จะเริ่มกินต้นนะคะ ตอนนี้เขาเลือกได้อยู่นะคะ เขาเลือกได้ โอ้ยดู ผายลมทั้งวันเลยวันนี้นะคะ ลมออกตูดทั้งวันเลย ผายลมบ่อยๆนะคะ ท้องจะได้ไม่อืด วันนี้ออกเดินนะคะ ผายลมเรื่อยๆเลยนะคะ <laughs> เดินตามตูดนี่นะคะ ผายลมออกมา มีความสุขกับการได้กินนะคะ อันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ ไหนลูก ไม่มีใครแย่งหรอก หอบมาไว้นะคะ หอบมาไว้ <laughs> นี่ วิธีการทานของเขา วิธีการกินนะคะของเขา ก็ฝากคลิปนี้ของเราด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋านะคะ สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ